นี่นะคะเราสั่งมาจาก Facebook นะคะ เขาบอกว่าสูตรผสมมาจากประเทศสวีเดนนะคะ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าผลิตในประเทศไทยนะคะ บอกว่าปริมาณประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ได้ทั้งแอร์บ้าน แอร์รถยนต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองฉีดกับ แอร์รถดูนะคะ เราจะลองดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว จะลองฉีด ก่อนนะคะ แล้วก็จะ ดูว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ประมาณไหนเนาะ ก็คือแกะออกมาอย่างนี้นะคะ คือนี่ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ก็ จะประมาณนี้แหละ แกะเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ดึงสลักตรงนี้ออกนะคะ ให้ดึงสลักตรงนี้ออก แล้วก็เอาหัวตรงนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี สายยางตัวนี้มาให้นะคะ ก็เสียบ ก่อนใช้เราก็จะทำการเขย่าก่อน เขย่าสุดๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ จะ เอาใส่เข้าไป แล้วก็ จะฉีดเข้าไปนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า โอ้โห ดูดินะคะ นี่นะคะคราบสกปรก ลอยออกมาเลย ชัดเจนเลยอย่างนี้เลยนะคะ อืม ทีนี้แอร์ไม่เย็นก็ไม่ต้องแปลกใจนะ โอ้โหนะคะ โอเคเลยนะคะ เขาบอกว่าทิ้งไว้สักสองชั่วโมง เดี๋ยวสองชั่วโมงเรามาดูใหม่กันอีกรอบนะคะ อ่า เดี๋ยว <laughs> อีกสองชั่วโมงก็จะถ่ายลงเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ ว่าเออมาเปิดแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ข้างในอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะคะ อย่างนี้นะคะ